สื่อส่งเสริมการเรียนรู้สกรระดับอำเภอสูงเนิน วิชาการใช้พลังงานไฟฟ้าในชีวิตประจำวัน สาม ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย
สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนรู้และทำความเข้าใจเกี่ยวกับอุปกรณ์และวงจรไฟฟ้า ซึ่งเป็นหัวข้อที่สำคัญและมีประโยชน์อย่างมากในชีวิตประจำวัน หวังว่าทุกคนจะพร้อมเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ
เรื่องที่หนึ่งอุปกรณ์ไฟฟ้า ฟิวส์เป็นอุปกรณ์ป้องกันกระแสไฟฟ้าไหลเกินจนเกิดอันตรายต่อเครื่องใช้ไฟฟ้า ถ้ามีกระแสไฟฟ้าไหลเกินฟิวส์จะหลอมละลายจนขาด ทำให้ตัดวงจรไฟฟ้าในครัวเรือนโดยอัตโนมัติฟิวส์ทำด้วยโลหะผสมระหว่างตะกั่วกับดีบุกมีจุดหลอมเหลวต่ำและมีรูปร่างแตกต่างกันไปตามวัตถุประสงค์ของการใช้งานเช่นฟิวส์เส้น ฟิวส์แผ่นฟิวส์กระเบื้องและฟิวส์หลอด อุปกรณ์ตัดตอนหรือเบรกเกอร์ คืออุปกรณ์ตัดต่อวงจรโดยอัตโนมัติเมื่อมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านเกินไป ปุ่มหรือคันโยกที่เบรกเกอร์จะดีดมาอยู่ในตำแหน่งที่เป็นการตัดวงจรอย่างอัตโนมัติ โดยอาศัยหลักการทำงานของแม่เหล็กไฟฟ้า เบรกเกอร์มีจำหน่ายตามท้องตลาดหลายแบบหลายขนาด สวิตช์เป็นอุปกรณ์ปิดหรือเปิดวงจรไฟฟ้า เพื่อควบคุมการจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าแบ่งออกเป็นสองประเภทประกอบด้วย หนึ่ง สวิตช์ทางเดียวสามารถโยกปิดหรือเปิดวงจรไฟฟ้าได้เพียงทางเดียวเช่นวงจรของหลอดไฟฟ้าหลอดใดหลอดหนึ่ง สอง สวิตช์สองทางเป็นการติดตั้งสวิตช์สองจุดเพื่อให้สามารถปิดหรือเปิดวงจรไฟฟ้าได้สองจุดเช่นสวิตช์ไฟที่บันไดที่สามารถเปิดและปิดได้ทั้งอยู่ชั้นบนและชั้นล่างทำให้สะดวกในการใช้งาน สะพานไฟ คัตเอาท์ เป็นอุปกรณ์สำหรับตัดต่อวงจรไฟฟ้าทั้งหมดภายในครัวเรือนประกอบด้วยฐานและคันโยกที่มีลักษณะเป็นขาโลหะสองขาซึ่งมีที่จับเป็นฉนวน เมื่อสับคันโยกขึ้นกระแสไฟฟ้าจะไหลเข้าสู่วงจรไฟฟ้าในครัวเรือนและเมื่อสับคันโยกลงกระแสไฟฟ้าจะหยุดไหลซึ่งเป็นการตัดวงจร เครื่องตัดไฟรั่ว Earth Leak Circuit Breaker เป็นอุปกรณ์เสริมความปลอดภัยอีกชั้นหนึ่งที่สามารถตัดวงจรไฟฟ้า กรณีเกิดไฟรั่วโดยกำหนดความไวของการตัดตอนวงจรไฟฟ้าตามปริมาณกระแสไฟฟ้าที่รั่วลงดิน เพื่อให้มีการตัดไฟรั่วก่อนที่จะเป็นอันตรายกับระบบไฟฟ้า เต้ารับและเต้าเสียบ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้เชื่อมต่อวงจรไฟฟ้า ทำให้กระแสไฟฟ้าไหลเข้าสู่อุปกรณ์และเครื่องใช้ไฟฟ้า มีหน้าที่ดังนี้ หนึ่ง เต้ารับหรือปลั๊กตัวเมียคืออุปกรณ์ที่เชื่อมต่อกับวงจรไฟฟ้าในครัวเรือนเช่นเต้ารับที่ติดตั้งบนผนังบ้านหรืออาคาร เพื่อรองรับการต่อกับเต้าเสียบของเครื่องใช้ไฟฟ้า สอง เต้าเสียบหรือปลั๊กตัวผู้คืออุปกรณ์ส่วนที่ติดอยู่กับปลายสายไฟของเครื่องใช้ไฟฟ้า เต้าเสียบที่ใช้กันอยู่มีสองแบบคือ หนึ่ง เต้าเสียบสองขาใช้กับเต้ารับที่มีสองช่อง สอง เต้าเสียบสามขาใช้กับเต้ารับที่มีสามช่องโดยขากลางจะต่อกับสายดิน สายไฟเป็นอุปกรณ์สำหรับส่งพลังไฟฟ้าจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งโดยกระแสไฟฟ้าจะนำพลังงานไฟฟ้าผ่านไปตามสายไฟจนถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าสายไฟทำด้วยสารที่มีคุณสมบัติเป็นตัวนำไฟฟ้ายอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ดีเช่นทองแดง โดยจะถูกหุ้มด้วยฉนวนไฟฟ้าเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้ไฟฟ้า เรื่องที่สองวงจรไฟฟ้า วงจรไฟฟ้า คือการเชื่อมต่อกระแสไฟฟ้าจากแหล่งจ่ายไฟฟ้าผ่านสายไฟ ไปยังเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนสำหรับการเชื่อมต่อกระแสไฟฟ้าจากแหล่งจ่ายไฟฟ้ามีสามแบบคือแบบอนุกรมแบบขนานและแบบผสม วงจรไฟฟ้าแบบอนุกรม เป็นการนำเอาเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือโหลดหลายๆอันมาต่อเรียงกันไปเหมือนลูกโซ่ กล่าวคือปลายของเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวที่หนึ่งนำไปต่อกับต้นของเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวที่สอง และต่อเรียงกันไปเรื่อยๆจนหมด แล้วนำไปต่อเข้ากับแหล่งกำเนิด วงจรไฟฟ้าแบบขนานเป็นการนำเอาต้นของเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกๆตัว มาต่อรวมกันและต่อเข้ากับแหล่งกำเนิดที่จุดหนึ่ง นำปลายสายของทุกๆตัว มาต่อรวมกัน และนำไปต่อกับแหล่งกำเนิดอีกจุดหนึ่งที่เหลือซึ่งเมื่อเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละอันต่อเรียบร้อยแล้ว จะกลายเป็นวงจรย่อย กระแสไฟฟ้าที่ไหลจะสามารถไหลได้หลายทางขึ้นอยู่กับตัวของเครื่องใช้ไฟฟ้า ที่นำมาต่อขนานกัน ถ้าเกิดในวงจรมีเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวหนึ่งขาดหรือเปิดวงจร เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เหลือก็ยังสามารถทำงานได้ ในบ้านเรือนที่อยู่อาศัยปัจจุบันจะเป็นการต่อวงจรแบบนี้ทั้งสิ้น วงจรไฟฟ้าแบบผสม เป็นการต่อวงจรทั้งแบบอนุกรมและแบบขนานเข้าไปในวงจรเดียว การต่อแบบนี้โดยทั่วไปไม่นิยมใช้กัน เพราะเกิดความยุ่งยากจะใช้กันแต่ในทางด้านอิเล็กทรอนิกส์เป็นส่วนใหญ่เช่นตัวต้านทานตัวหนึ่ง ต่ออนุกรมกับตัวต้านทานอีกตัวหนึ่ง แล้วนำตัวต้านทานทั้งสองไปต่อตัวต้านทานอีกชุดหนึ่ง เรื่องที่สามสายดินและหลักดิน สายดินคือสายไฟที่ต่อเข้ากับเครื่องใช้ไฟฟ้า โดยการต่อลงดินเพื่อให้สายดินเป็นตัวนำกระแสไฟฟ้าที่อาจเกิดการรั่วไหลจากเครื่องใช้ไฟฟ้าลงสู่พื้นดิน เป็นการป้องกันไม่ให้ได้รับอันตรายจากกระแสไฟฟ้า ส่วนปลายของสายดินจะถูกฝังไว้ในดินด้วยการรวมสายดินจากทุกจุดภายในบ้านมาไว้ที่ตู้ควบคุมไฟฟ้า และต่อสายอีกเส้นจากตู้ควบคุมไฟฟ้าลงสู่พื้นดิน หลักดิน คืออุปกรณ์ที่ทำหน้าที่นำกระแสไฟฟ้าที่รั่วไหลจากเครื่องใช้ไฟฟ้าผ่านสายดินลงสู่พื้นดิน โดยหลักดินจะมีลักษณะเป็นแท่งทรงกระบอกเส้นผ่านศูนย์กลาง สิบหก มิลลิเมตร และยาวไม่น้อยกว่า สองจุดสี่ เมตร ทำจากวัสดุที่ทนการผุกร่อนเช่น แท่งทองแดงหรือแท่งแม่เหล็กหุ้มทองแดง
การติดตั้งสายดินสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้าน ถือเป็นเรื่องสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามค่ะ เพราะมันช่วยป้องกันอันตรายจากไฟฟ้าช็อต และลดความเสี่ยงในการเกิดไฟไหม้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้นควรติดตั้งสายดินเพื่อความปลอดภัยและเพื่อความมั่นใจในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ
วันนี้เราได้รู้จักอุปกรณ์และรู้ว่าวงจรไฟฟ้ามีทั้งแบบอนุกรมและขนาน รู้ว่าทำไมสายดินถึงช่วยป้องกันไฟฟ้าช็อตได้ ตอนนี้ถึงเวลาทดสอบความเข้าใจแล้วนะ ลองทำแบบทดสอบหลังเรียนกันดูนะคะ ว่าเราจะจำเนื้อหาได้มากแค่ไหน
วิธีการเล่นเกมแบบทดสอบหลังเรียน ให้นักศึกษาสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าเกม จะปรากฏตัวเราเป็นร่างอวตารในเกม ลองทดสอบขยับตัวเดิน โดยใช้มือเลื่อนจุดกลมสีขาว การเปลี่ยนชื่อให้นักศึกษากดที่โปรไฟล์รูปคนเสื้อสีฟ้าพิมพ์เพื่อเปลี่ยนชื่อแล้วกดเซฟ สามารถเปลี่ยนชุดโดยกดรูปเสื้อใต้ตัวอวตาร กดเลือกเปลี่ยนชุดที่พอใจแล้วกดเซฟ จากนั้นกดเข้าเกมเดินตามลูกศรไปตอบคำถาม เลือกคำตอบที่ถูกแล้วกดส่งคำขอตอบคำถามให้ครบ สิบ ข้อแล้วจะทราบผลคะแนน มาทดสอบกันเลยค่ะเริ่มจากสแกน คิว อาร์ Code